ต่อไปเรามาถึง top สามแล้วนะครับ ก็คือ Masked Rider Revice Thunder Game White Stamp นะครับ ร่างเนี้ยของ Masked Rider Revice นะครับ ก็ชื่อว่า Kamen Rider Revice เลยนะ มันแบบไม่มีอะไรต่อมาเลยนะ ก็คือแบบชื่อ Revice ปกติไปเลยอะแต่ White Stamp ที่ใช้ก็จะเป็น Thunder Game White Stamp นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าร่างเนี้ยแม่งชื่อ Revice แบบเพียวๆไปเลยอะเออแปลกดีนะครับ ร่างนี้ของ Masked Rider Revice นะครับ ก็เหมือนจะเท่แต่ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่คือยังยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันใช้สายฟ้าได้เยอะมากอะแล้วก็แบบเน้นสายฟ้าแบบสุดๆอะแถมร่างเนี้ยทำให้นึกถึง Masked Rider Zero One ร่าง Shining ด้วยนะ ถือว่าเป็นร่างโปรดของผมเลย โดยรวมร่างนี้การเตะต่อยการกระทำทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งจะเดินจะกินจะนอนนะครับ แม่งมีสายฟ้ามาหมดนะครับ คือสายฟ้าเต็มจอนะครับร่างเนี้ย และมันก็ตรงคอนเซปต์กับคลิปเราสุดๆเลยนะ เลยได้มาอยู่อันดับที่ สาม นะครับสำหรับ Masked Rider Revice Thunder Game White Stamp
พวกเราไม่ใช่ปีศาจ รีไวซ์ต่างหาก เฮ้ย ย่า ลุยรวดเดียว ไม่สิ ไปลุยพร้อมกันเลย